เข้ามาที่เฮือนน้ำคาเฟ่นะครับ ถ้าออกจากอุดรก็ ยูเทิร์นกลับมานิดหน่อยครับ
ยูเทิร์น200 เมตรครับ
ยูเทิร์น200 เมตรนะครับ ทางเข้าก็เป็นต้นมะพร้าวแล้วก็โอ้มี บ้านที่
ศาลาครับผมศาลา
ศาลาตกแต่งด้วยผ้าม่านนะทำให้ดู คลาสสิกแล้วก็ดูมีความหรูหราเพิ่มขึ้นด้วยผ้าม่านนะฮะ ไปครับไปรับชมบรรยากาศกันเนี่ยฮะที่ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นซุ้มนะเป็นกระโจมแล้วก็มีผ้าม่าน แต่ตอนนี้โอ้โหบรรยากาศแดด แต่สวยนะครับมีน้ำมีอะไรก็ ถ้าใครมาก็ระวังตกด้วยนะ เดินดีๆนะครับ สามารถโทรมาจองล่วงหน้าได้ที่ 062645683555 ไปครับ ข้างใน มีร้านกาแฟอยู่ข้างในนะครับต้นไม้เยอะ เลี้ยงปลาคาร์ฟด้วย ลงชื่อด้วยนะครับ เดี๋ยวรอคุณกิตติพลน่าจะด้านนอกเดี๋ยวครับตรงใต้ต้นไม้ดีกว่า ครับผมใต้ต้นมะม่วง ถ้าบรรยากาศยามเย็นนะฮะ ก็คงจะ สวยงามกว่านี้ ฟินกว่านี้นะครับ ตรงนี้เป็นโพนนะครับภาษาอีสานเรียกโพนหรือว่าจอมปลวกนะครับ มีหลากหลายมุมมีเป็ดด้วยนะฮะเป็ดเทพ เป็ดฮะ อันนี้ไม่ใช่เป็ดธรรมดานะครับเป็ดเทพ โอ้บรรยากาศดีต้นไม้เยอะครับ มีรถด้วยนะ
รถกับพุ่งลงมา
รถพุ่งลงมาจากถนนใหญ่นะมิตรภาพ216โอ้เรามาจอดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับมาเที่ยวมานั่งดื่มกาแฟมาถ่ายรูปได้นะครับ เฮือนน้ำคาเฟ่นะครับแปลว่าบ้านที่อยู่ในน้ำ คาเฟ่ตรงนั้นต้นไทรครับ ไปถ่ายรูปได้ด้วย ผมชอบมุมนี้ที่สุดเลยครับที่เป็น จอมปลวกอีสานเรียกโพนนะครับแล้วก็มีต้นมะขาม แล้วก็มีซุ้มนกให้นั่งนะครับ ใครชอบแบบแนววังเวงวังเวงหน่อยก็มุมนี้เลยครับ สวยงามวังเวงคลาสสิกนะครับ ทางร้านบอกว่าเหมือนมืดห้ามนั่งนะครับบริเวณนี้ก็ไม่ทราบ ด้วยสาเหตุใด เหมือนมืดห้ามนั่งนะครับนั่งได้เฉพาะตอนบ่ายๆเช้าๆนะครับ ถ้าเย็นๆพบค่ำมาแล้วก็ห้ามมานั่งนะครับบริเวณนี้ ปีนี้ข้าวไม่งามนะครับฝนทิ้งช่วง ประมาณนี้ฮะข้าว คาเฟ่นะมี2บริเวณหลักๆนะครับด้านหลังคาเฟ่ก็จะออกแนวป่าครับอเมซอน ด้านหน้าก็จะเป็นน้ำนะครับ แนะนำครับเพื่อนๆช่วงเช้าและช่วงเย็นนะครับ เหมาะแก่การมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ มีหลายมุมให้ถ่ายรูป ด้านหลังคาเฟ่นะครับหรือว่าจะเป็นห้องแอร์ก็มีนะครับ ห้องแอร์ก็มีแต่ว่าช่วงนี้ โรคระบาดโควิดผมว่าเราเลือกนั่ง มุมนอกๆจะดีกว่านะครับเช่นมุมนี้ครับใต้ต้นไม้ สงบนะครับมีเสียงนกร้อง นั่นใช่ฮะ ท่ามกลางธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับ เฮือนน้ำคาเฟ่ อุดรธานีนะครับ วันนี้เราก็ได้สั่งมาทั้งสิ้น2เมนูนะครับ
เป็น เครปเค้กครับ แล้วก็เค้กส้ม
เค้กส้มนะครับ กับอเมริกาโน่ไม่หวาน
อืม ใช่ครับ
ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะฮะ ข้างบนนี้ก็มีกีวี
มีกีวีครับ
นะฮะ อีสานเรียกมะโก
บักโก
คล้ายๆมะโกนะฮะ
อืม
เยี่ยมเลยใช่ไหม เฮือนน้ำ คาเฟ่ ให้อาหารปลานะครับแต่ว่าเป็ดมาครับ เป็ดมากินซะงั้นครับโอ้โห ปลาครับผม เอาเลี้ยงเป็ดก็ได้ครับ หิวก็ไม่บอก โอ้โหสวยใหญ่เลย มีปลาคราฟมาแล้วครับ โอ้โห ดูดกินใหญ่เลย เป็ดกับปลาคราฟเหล่านี้ก็อยู่กันแบบเป็นมิตรนะครับ ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะฮะ เป็ดก็อยู่ส่วนเป็ด อยู่ร่วมกันได้นะครับ
ร้านเฮือนน้ำคาเฟ่นะครับเป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่อยู่ริมถนน มิตรภาพนะครับทางจากอุดรไปหนองคายครับเพื่อนๆอยู่ขวามือครับ ถ้าเดินทางไปหนองคายก็ยูเทิร์นประมาณ200 เมตรก็จะพบกับบรรยากาศชิลๆเช่นนี้ครับ ผมเก็บบรรยากาศมาฝากเผื่อเพื่อนๆอยากไปนั่งเล่นกินกาแฟพักผ่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ